สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมสมศักดิ์ หิรัญรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel TV Online หรือสโลแกนใหม่ที่บกตั้งให้นักข่าวหนีเที่ยว แต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับ เที่ยวมาหาข่าวที่ดี มีสาระและชัดเจน อย่าลืมนะกดเข้าไปใน YouTube Facebook ติดตามข่าว Traffic Channel TV Online ไม่ผิดหวัง ขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่จุดมหาวิทยาลัยวไลยอลงกรณ์ วันนี้เขามีกิจกรรมดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปพบกิจกรรมที่น่าสนใจและชัดเจนไปชมกันเลยครับ
พลังการรวมตัวที่ยิ่งใหญ่ หัวใจเพื่อการศึกษาและชุมชน VIU Showcase VIU Sustainability 2024 เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดงาน พลังการรวมตัวที่ยิ่งใหญ่ หัวใจเพื่อการศึกษาและชุมชน VIU Showcase VIU Sustainability 2024 โดยมีรองศาสตราจารย์ดรสมบัติคชสิทธิ์ อธิการบดีเป็นประธานกล่าวเปิดงาน มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์เป็นมหาวิทยาลัยที่มีวิสัยทัศน์และพันธกิจที่มีจุดเน้นในการเป็นมหาวิทยาลัยเชิงพื้นที่ ส่งเสริมเศรษฐกิจและสังคมฐานราก สร้างเมืองและชุมชนท้องถิ่น ให้เกิดการพัฒนาอย่างสมดุลและยั่งยืน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงมอบพระราโชบายแก่มหาวิทยาลัย เพื่อช่วยยกระดับการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่น ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยจึงได้รวบรวมผลการดำเนินงานของอาจารย์บุคลากรและนักศึกษา จัดแสดงแก่ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนผ่านกิจกรรม มหกรรมนิทรรศการวไลยอลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งความสมดุลและยั่งยืน ประจำปี 2566 หรือ VIU Sustainability 2023 ซึ่งภายในงานประกอบไปด้วย การนำเสนอผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย ปีงบประมาณ 2567 และในปีนี้ มหาวิทยาลัยได้ถวายรางวัลบุคคลต้นแบบแก่การพัฒนาอย่างยั่งยืน แก่พระครูปลัดอุเทนสิริสาโน เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ นอกจากนี้ยังมีพิธีมอบรางวัล VIU Outstanding Award 2024 24 พิธีมอบโล่รางวัลนักวิจัยดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2566 การแสดงมินิคอนเสิร์ต VRU Wind Symphony เวทีเสวนาวิชาการ มหาวิทยาลัยแห่งพลังปัญญาท้องถิ่นกับอนาคตที่ยั่งยืน VRU Forum 2024 The Employing Future VRU of Local Wisdom and Sustainability สำหรับช่วงบ่าย มีการนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมสู่การพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน และในวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 มหาวิทยาลัยได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และถวายพระพรชัยมงคลปลูกต้นไม้เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา พร้อมทั้งการนำเสนอผลงานนักศึกษาวิศวกรสังคม Social Engineer Showcase นิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นครั้งที่ 4 VRU Showcase 2024 ซึ่งเป็นการนำเสนอผลงานต่างๆ ที่มหาวิทยาลัย ได้ลงพื้นที่บริการวิชาการและวิชาชีพ สร้างชุมชน สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ 3 จังหวัดได้แก่ ประทุมธานี พระนครศรีอยุธยาและสระแก้ว ปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำระดับประเทศ ลำไยไหทองคำและวงเกสโนวา ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานี
ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิศักดิ์ กัลยาณมิตรนะครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับสำหรับกิจกรรม VRU Sustainability 2024 ในวันนี้นะครับที่มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการมาตลอดทั้งปี 2567 ซึ่งเราได้มีการเข้าไปช่วยเหลือในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นทั้งในเรื่องของการยกระดับการศึกษา ในเรื่องของการสร้างผลิตภัณฑ์ OTOP แล้วก็ไปร่วมในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของโรงเรียนนะครับทั้งที่เป็นโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนตชด.โรงเรียนขนาดเล็กจนไปถึงในเรื่องของการยกระดับการพัฒนาภาษาอังกฤษแล้วก็ทักษะดิจิทัลให้กับคนในชุมชนในสังคมจังหวัดปทุมธานีและก็จังหวัดสระแก้ว นอกจากนี้เรายังมีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการทำศูนย์การเรียนรู้นะครับในเรื่องของศาสตร์พระราชาในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบครับซึ่งนอกจากในกิจกรรมต่างๆที่เราได้ดำเนินการนะครับในทั้งวันที่ 9 และวันที่ 10 ก็จะมีในเรื่องของการนำเสนอทิศทางการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยมีการมอบรางวัล วารยา VRU Outstanding Award มอบรางวัล บุคคลต้นแบบทางด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน และก็มอบรางวัลนักวิจัยดีเด่น ในช่วงบ่ายของวันที่ 9 ก็จะเป็นในเรื่องของการนำเสนอนิทรรศการในเรื่องของ การนำเสนอกิจกรรมของนักศึกษาในเรื่องของวิศวกรสังคม นะครับ แล้วก็มีการแสดงดนตรีของลำไยไหทองคำในส่วนของกิจกรรมวันที่ 10 นะครับ เราจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเทิดพระเกียรติการฉลองธงราชครบ ในการฉลอง พระชนมพรรษาครบ 72 พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ จะมีพิธีในเรื่องของการทำบุญตักบาตรนะครับ พิธีถวาย พระพรนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการปลูกต้นไม้เทิดพระเกียรติ นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมนะครับในเรื่องของการ กิจกรรมในเรื่องของการยกระดับที่เราลงไปพัฒนาชุมชนสังคมนะครับ แล้วก็จะมีการแสดงดนตรีของวงเกสโนวาทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการมาตลอดปี 2567 และในปี 2568 เราก็จะมีการดำเนินการต่อเนื่องในการพัฒนาทั้งหน่วยงานชุมชนให้สู่ความยั่งยืน นะครับ แล้วก็จะ นำเสนอกิจกรรมใหม่ๆที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตต่อไปครับ
จากผมมันอยากมีแฟนปกติตั้งมาโสดพอจะดูแล หัวใจสี่ห้องอยากว่างจะงามบาดใจแล้วกูสาวไทยบ้างเอาไปก่อนแล้วเอาว่าไหนไม่พ้นนั่นสวยเกินต้านเกินตัวเกินขนาดพอใจมันเล่า ช่วงนี้ของข้า บ่เอาผู้เฒ่า ถึงสาวที่มา จะไม่พูดแล้วมา จะไม่พูดแล้วมา จะสวดอยู่บ้าอยู่บ้าอยู่บ้าไม่ไผ่อยากบ้าอยากบ้าอยากบ้าบ้าผู้ชายมันเรียกสาวที่บ้า บ่จะเดือใดบ่ใดบ่ใดบ่จะเดือใดบ่ใดบ่ได้ บ่ วาสนาผู้ใดนอที่จะได้เจ้าเป็นแฟนหัวคนอายจะได้บอกน่าจะได้ใจบางแห่งนึกเล่นคนใจเสกคาถารู้ลายเวทมนต์ตีในเจ้ามาปาติโถปาติไทยโอกาละบังมาเลยมารัก โอมกษาเสโมอกษาเสมากบาติโถตะกโนปีตะกะมีโนตะกะนะโมตัสสะกะเกโลโลไอเลิฟยูอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนอยากสิได้มาควงแขนมาอีหลีมาแข่งเอาว่า จะไม่พูดแล้วมา จะไม่พูดแล้วมา จะสวยอยู่บ้าอยู่บ้าอยู่บ้าไม่ไปอยากนอกอยากนอกอยากนอกมาบอกถึงใจ นึกกันที่ผู้สาวที่บ้าพอจะเดือใดบ่ใดบ่ใดบ่จะเดือใดบ่ใดบ่ได้ บ่ ยังคิดฮอดบ่เคยขอจับมือได้ไหม ถ้าเธอรักเราใหญ่ปล่อยให้สองเราไป ลอยไป ไม่รักรักเราไว้ด้วยรัก บอกหัวใจว่านี้ตอนนี้ฉันยังบ่ลืมความหลัง แม้เมื่อนี้ความรักเขาพังยังไม่รู้ฉันยังรักเธอ
คุณชอบไหมคะ
ไม่เคยพูด อะชอบหญิงตรง ในโลกหัวใจบอกหน่อยเถอะนะ เช เอว26อก35หน้าตา บอกรักหาคุณคุณคุณเราดู ที่ยังกันให้ เจ๊ ใน ที่ชีก เจ๊ รีบมาสู่ขอ เพียงรักเธอคนนั้นละ รีบมาสู่ขอ เพียงรักเธอคนนั้น บัดนี้ยายลังแกเรา ผมยาวสีขาวเจ้าใจ มันเรียวแรง มีลูกคอยนางอาภัพคุยเอาใจ นาทีต้องให้บ้านหัวตั้งแต่เราโตยังหาคู่กันไม่ได้ มารักแฟนกันจะหัวใจพากันไป ที่พัทยา วันนี้ยายลังแกเรา ผมยาวสีขาวเจ้าใจ หมดเรื่องแรง มีลูกคอยนางอาภัพคุยเอาใจ ที่ผมไม่ว่าคงตั้งแต่เราโตยังมา มาแต่แฟนกันแค่หัวสะใจพากันลืมก็วันที่พัทยา
พิศักดิ์ กัลยาณมิตร